ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม มาพบกับผมนะช่อง YouTube คิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้ก็พามารับชมรถแทรกเตอร์นะครับD50A ต่อซิ่ง ล้มไม้นะครับ โอ้ ล้มไม้นะครับแปลงนี้30 ไร่นะครับ control โดยบาโยนะครับแทรกเตอร์ซิ่ง เร็วแรงทะลุนรก D50A ต่อซิ่งนะครับคลัตช์เอ็งนะครับวันนี้ มี2คลัตช์นะครับรถแทรกเตอร์ D50A ก็มีคลัตช์เอ็งกับคลัตช์น้ำมันนะครับ อันนี้ก็เป็นคลัตช์เอ็งนะครับ น้ำหนักตัวก็อยู่ที่ประมาณ11 ตันนะครับ น้ำหนักปฏิบัติการ ก็รวม เขาอะไรไปด้วยก็ประมาณดินด้วยนะอยู่ที่ประมาณ13 ตันนะครับ13 ตัน ช่วงล่างก็ roller 7 ลูกนะครับ ข้างล่าง5นะครับ ด้านบน2นะครับผม ใบแตกนี่ประมาณ30 เซนนะครับ30 เซนใบแตก เร่งเครื่องไม่เยอะนะครับ ความร้อนขึ้นนะครับรถประมาณในช่วงฤดูร้อนนะครับ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ถ้าฤดูฝนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เร็วแรงทะลุนรกแน่นอน กับเบายูนะครับจัดให้นะครับ ขอมาจัดให้นะครับ ก็ ไม่รีบนะครับ เพราะว่าแกล้มไม้ไว้เยอะนะครับ ล้มไม้ไว้มือเลื่อยเยอะ โอ้ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ ต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ เฮ้ย ลงไปแล้วครับ หิ้วแบบสบายๆเลยนะครับ คันนี้เป็นเสริมกอกไว้ด้วยนะครับ เสริมกอกไว้ไว้ดึงถอยหลังนะครับ ก็เราจะติดตามจนกว่าจะจบแปลงนะครับแปลงนี้ แปลงนี่เป็นไม้ ภาษาใต้เขาเรียกว่ายาง24นะครับ ยางหยิบเซ่ครับยางหยิบเซ่แปลงนี้ คนขับเรายังไม่ได้กินข้าวนะครับ เดี๋ยวแกน่าจะไปกินข้าวก่อนนะโกโย ก็เดี๋ยวบาโยไปกินข้าวก่อนนะครับ ก็จะชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมเราเองก็สวัสดีครับ